ถึงจะมี1เหรียญนะครับ แต่ก็พร้อมแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ถึงมี1เหรียญนะครับ ก็จะพร้อมแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับเหรียญนะครับ ในวงการเขาจะเรียกว่าเหรียญนะครับ โปรยทานนะครับ เหรียญโปรยทานนะครับ นี่นะครับ เหรียญในรัชกาลที่ 9 นะครับ อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตอ่านเต็มๆเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ พิมพ์ตั้งแต่ปีพศนะครับ 25 นะครับ 20 นะครับ พิมพ์ตั้งแต่ 2520 นะครับ WAO นะครับ เป็นองค์กรระดับสหประชาชาติเลยนะครับ โอเค เหรียญนี้ผลิตน้อยมากๆนะครับ เพื่อนๆ ผลิตเพียงนะครับ 2 ล้านเหรียญนะครับ ทั่วไทยนะครับ ทั่วประเทศไทยจะมีเพียงนะครับ 2 ล้านเหรียญนะครับ ก็จะรีบมาเปิดราคานะครับ ถึงจะมีแค่เหรียญเดียวก็ตามนะครับ เหรียญนี้นะครับ พร้อมแบ่งให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ มีเหรียญเดียวนะครับ พร้อมแบ่งให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ นี่ใบกระดาษเจอแล้วครับ ใบกระดาษเจอแล้ว เดี๋ยวจะเขียนราคาให้แล้วนะครับ มีเหรียญเดียวก็พร้อมแบ่งนะครับ มีเหรียญเดียวก็พร้อมแบ่งครับ โอเค ใกล้แล้วนะครับ โอเคครับผม ได้ราคาแล้วครับ วางราคาเลยนะครับ 400 บาทครับเพื่อนๆ 400 บาทนะครับ แคปจอสั่งด่วนมีเหรียญเดียวนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็จะเห็นเบอร์โทรกับ ID Line นะครับ ใต้โปรไฟล์